ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการ เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
สนับสนุนรายการโดย คอลลาเจนเปปไทด์นำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา น้าตือ ใช่ไหมเออยังไงน้าตือคืออะไร
ครับผม ครับครับ อ่ะครับงั้นผมเล่าเรื่องอะไรกัน
ครับผม
ก็ ผมจะย้อนกลับไปเมื่อตอนสมัยก่อนนู่นตอนยังวัยรุ่นวัยรุ่นอยู่ใช่ป่ะครับก็คือว่า
ครับ
เอ่อสมัยก่อนวัยรุ่นวัยรุ่นพวกผมก็เวลากลางคืนตกดึกก็ชอบไปเที่ยวผับกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
ส่วนมากก็ตามวัยรุ่นของทุกคนเขาเขาจะมีจุดรวมพลจุดที่แบบมานั่งเล่นกันใช่ไหมครับปกติ
ครับอืม
ปกติเราก็จะมานั่งเล่นกันแล้วแบบว่า เออว่าเอ้ยคืนนี้ไปไหนดีคืนนี้ไปไหนดีอะไรอย่างเงี้ยโดยที่หลักๆแล้วในกลุ่มผมอะที่เคยกล่าวครั้งต้นไปว่าจะมีสามคนใช่ป่ะ
อืม
แล้วนี่ก็จะมีอีกคนหนึ่ง ซึ่งคนนี้ก็อยู่ในกลุ่มเหมือนกันแต่เขาแบบมาบ้างไม่มาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่คนนี้ค่อนข้างจะมีตังค์หน่อยก็คือว่าปกติกลางคืนเงี้ยแล้วผมเมื่อก่อนตอนเป็นวัยรุ่นก็ไปเที่ยวกับทุกคืนเงี้ย
อืม
ก็จะดูว่าเอ้ย วันนี้ไปเที่ยวไหนดีมีเที่ยวไหนดีเออมีตังค์เท่าไหร่เนี่ยกลัวแบบบางทีตังค์ไม่พออย่างเงี้ยหารกันหุ้นกันเนี่ย
อืม
สมัยก่อนเราเป็นวัยรุ่นก็ไม่มีตังค์ก็อาจจะบางทีอาจจะขอพ่อขอแม่ขออะไรบ้างใช่ป่ะครับ
อ๋อ อืมครับ
แต่เพื่อนคนเนี่ยอีกคนอีกคนนึงตัวละครใหม่ที่เข้ามาเนี่ย
อืม
คือเวลาถ้าแบบว่าถ้าไปกับมันนะไม่ต้องห่วงเรื่องตังค์เลย
ทำไมอ่ะ
เออมันออกให้ตลอดเลย
โอ้สายเปย์เหรอ
ไปแบบราชใช่ไปแบบราชาเลย
เออ ครับ
บางทีแบบจะไปเที่ยวกันอย่างเงี้ยสามทุ่มสี่ทุ่มแล้วเฮ้ยจะไปเที่ยวตังไปเที่ยวกันเนี่ย
อืม
ทำไงดีวะไอ้ตังค์ไม่มีเลยเพื่อนในคนนั้นบอกเอองั้นแป๊บนึงเดี๋ยวมา
เออ เออ
มันหายไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงไม่ไม่ไม่ถึงชั่วโมงอ่ะแป๊บนึงกลับมาไปแต่งตัวออกไปเลยมีตังค์แล้ว
เออ ได้ โอ้ย
เพื่อนผมเออ
เออ
ผมก็เลยตอนนั้นผมก็เลยรู้เริ่มรู้จักมันเอ้ย
มันหาง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
โหแล้วมันมีตังค์มีตังค์
เออครับ
เออ เวลาไม่มีทีไรมันบอกแป๊บนึง
อืม
ไม่ถึงชั่วโมงกลับมามันมีตังค์ตลอด
อืม
แต่คนนี้มันไม่ได้เล่นการพนันไม่ได้เล่นอะไรนะ
อ่า
พี่แต่คือว่ามันโอ้โหมีทีแบบแป๊บนึงนะ หายไปช่วงเกือบชั่วโมงกลับมามีเป็นพันเลยเปิดเหล้าเปิดอะไรเลย
คือ เออคือมัน คือมันเอามาได้ว่างั้นอ่ะ
เออ
เออ
จนสุดท้ายผมมารู้ตอนหลังอ่ะเพื่อนผมมาเล่าให้ฟังบอกเฮ้ยมึงทำไมมันเอาตังค์มาจากไหนวะบอกอ๋อ
ว่า อืม
มันขโมยเป่าคือพ่อมันไปขาย พ่อมันบ้านบ้านบ้านมันขายพวกเป่าบ้านมันขายพวกหูฉลามขายพวกอะไรอ่ะพอเวลามันไม่มีตังค์ปุ๊บมันจะแอบไปขโมยเป่าคือเป็นกระป๋องพ่อมันอ่ะ
โอ้ เออ
ขโมยออกมาปุ๊บไปเคาะร้านขายยาอ่ะแปะเปิดไป
โอ้
อ่าไปขายต่อร้านขายยา
โอ้โหแสบ
เที่ยงคืนตีหนึ่งอย่างเงี้ยร้านต่อให้ร้านขายยาเขาปิดแล้วอ่ะ
อืม
มันไปกดมันไปเคาะประตูหน้าบ้านร้านขายยาเขาอ่ะเขาจะเปิดมาเพราะมันมันไปซื้อมันไปขายเขาถูกกว่าที่แบบราคาราคาตลาดอ่ะ
ครับ โอ้ โอ้โอ้
คือว่ามันแบบไม่รู้ผมไม่แน่ใจนะเพื่อนผมบอกว่ามันเอาขโมยพ่อมันป๋องนึงก็ขายได้พันกว่าบาทแล้วบางทีแบบสมมติว่าเขาขาย สมมติว่าเขาขายกันสองพันอย่างเงี้ยมันก็ไปขายต่อร้านขายยาแค่พันห้าพันสองเนี่ยบางทีบาง้
อืม โอ
บางทีแบบมัน
ครึ่ง ๆ
ไม่มีตังค์เงี้ย
อืม
เออขายแบบหมูแต่กระป๋องนึงมันก็ได้ขายได้เป็นพันน่ะ
อืม
บางทีอยากไปไหนอยากจะหรูหน่อยก็ขโมยสักสองป๋องสามป๋องขโมยตลอดอย่างเงี้ยผมก็เลยอ๋อที่มาของ
โอ้โฮ
ของมันก็คือนี่แหละมันขโมยป๋องคือพ่อมันไปขายร้านขายยาแปะ
ครับ ครับ อืม
ทุกคนคนคนเขาก็เลยอ๋อเวลาถ้าไม่มีตังค์เลยนะนึกถึงจะไปเที่ยวแล้วไม่มีตังค์จะนึกถึงมันเดี๋ยวมันหาได้แป๊บเดียวไม่ถึงชั่ว
อื ม
ไม่ถึงชั่วโมงมันแอบย่องเข้าไปที่บ้านพอพ่อมันขายของอยู่มันก็เข้าไปที่บ้านขโมยเป๋าคือพ่อมันไปขาย
ครับ
ทำอย่างนี้ประจำอะ
โอ้
พอคนที่เสร็จกิจกรรมของคนนี้ยังไม่จบเท่านั้นพอเริ่มโตมาหน่อยก็ก็เริ่มโตขึ้นมาหน่อยปุ๊บอ่ะ อันนี้พ่อมันก็ซื้อรถให้ ซื้อรถให้ซื้อรถกระบะป้ายแดงให้
ครับ อืม
ด้วยความที่เอ้ยออกรถใหม่แล้วมันก็ไปเที่ยวกัน
อืม
มันไปเที่ยวกันไปเที่ยว ตอนนั้นไปเที่ยวผับ เพื่อนเพื่อนก็นั่งรถมันไป พอผับเลิกปุ๊บตอนนั้น ขับรถ กำลังกลับ
อืม
ระหว่างมันมีระหว่างสี่แยกปุ๊บมันจะเลี้ยวซ้ายใช่ป่ะพอมันเลี้ยวซ้ายปุ๊บเพื่อนเพื่อนที่อยู่ในรถกับที่นั่งข้างมันบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ข้างหน้ามีด่านข้างหน้ามีด่าน
ด่าน เออ
เออรู้ป่ะมันหันมาตอบว่าอะไร
ว่า
ผมมีใบขับขี่
อ้าว เออ
แล้วหน้าหน้ามันแบบพี่นึกสภาพคนหน้าหน้าแดงๆตึงๆแล้วหันมาพูดแบบว่าผมมีใบขับขี่หันมาคุยกับเพื่อนอย่างนี้เฮ้ยมีด่านด้วยเฮ้ยมึงมีด่านนะมันหันมาตอบกับเพื่อนว่า
โอ้โฮ มัน อ้าว
ผมมีใบขับขี่
เออ อืม ไม่เกี่ยว
พูดเงี้ย
<chuckles> ครับ
พอมันก็ขี่เข้าด่านไปพอพอเข้าไปด่านปุ๊บตำรวจเขาบรรลกระจกลงตำรวจเขา
อา เออ โอ้โฮเห็นปุ๊บ
สวัสดีครับ
อืม
ไปไหนมาครับมันตอบว่าอะไรครับ
ว่า
ไปเที่ยวมาครับ
ครับ
ตำรวจเป่าตำรวจบอกงั้นเป่าหน่อยครับ
เอออาการออกอืมๆ
เป่าเป่าปืดปุ๊บโดนเลย
เรียบร้อย
เรียบร้อยตำรวจบอกงั้นลงมาจากรถนะครับอ่ะเสร็จปุ๊บระหว่างนั้นเพื่อนๆที่อยู่ในรถบอกเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งเซ็นนะเดี๋ยวกูโทรหา
ครับ
คนนู้นจะโทรหาคนนี้ให้
อา ๆ
มันไม่สนใจเลยมันคว้าจากมือตำรวจมาเซ็นเลยจึ๊ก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 
เฮ้ย เออ
เซ็นเซ็นเซ็นรับข้อเสร็จปุ๊บพอตำรวจ พามันไปสอนอ
ครับ
อันนี้ปุ๊บ เพื่อนเพื่อนพวกคนที่ไปด้วยกันมันก็โทรหาเฮ้ยกูโทรหาพ่อพ่อไอ้นี่ด้วยนะ
อืม ๆ
พ่อไอ้นี่นะพ่อพ่อพ่อ พ่อไอ้บิ๊กแค่อ่ะตั้งชื่อบิ๊กกัน
อืมๆ ครับ
พ่อพ่อไอ้บิ๊กเป็นตำรวจแป๊บนึงพ่อกูโทรหาไอ้บิ๊กแค่นะไอ้บิ๊กกำลังมารอแป๊บนึง
อืมๆ เออ
มันก็รอมันนั่งแต่มันเซ็นรับข้อกล่าวหาแล้วมันก็นั่งรออยู่สนอ สักพักหนึ่ง เฮ้ยบิ๊กมาแล้วนะพอบิ๊กบิ๊กเดินมาปุ๊บบอกเฮ้ย มึง จะกินอะไรดีกินโอเลี้ยงหรือกินข้าวผัดเดี๋ยวกูไปซื้อมาให้ เอ้าเอ้ยไอ้นั่นนะถามว่าโต้โทษทีนะเว้ย
อืม
คนที่จับมึงอ่ะยศใหญ่กว่าพ่อกูอีกอ่ะ
โอ้ ใหญ่กว่าพ่อกูอีก <chuckles>
เออมึงจะกินอะไรเฮียพ่อกูคุยไม่ได้มึงจะกินอะไรเดี๋ยวกูซื้อให้กิน
เออ เออ <chuckles> ยังมีน้ำใจ ยังมีน้ำใจไง เออ
สรุป
ครับ
แมตช์นั้นมา มันโดนคุมประพฤติไปโดนปรับแล้วก็โดนคุมประพฤติไป
อืม
เพราะจากเหตุการณ์ที่แบบว่าเพื่อนเพื่อนบอกกูพวก
เมาแล้วขับ
เมาแล้วขับผมเตือนมันแล้วมันก็หันมา
อืมกูมีใบกูมีใบ กูมีใบขับขี่
มันหันมาบอกอะไร ผมมีใบขับขี่
เออ
พอไปถึงตำรวจปุ๊บสวัสดีครับไปไหนมาครับไปเที่ยวมาครับ
<chuckles>
แล้วเป่าหน่อยครับปื๊ดเป่าปุ๊บแม่งโดนเลยครับผม
เก็บอาการไม่อยู่
เก็บ พอมาปุ๊บมันเซ็นเขาก็โทรหาเพื่อนให้คิดว่าเพื่อนจะช่วยได้เพราะพ่อเป็นตำรวจที่ไหนได้
ครับ ช่วยเขาช่วยได้นะ
เพื่อนมาบอกเฮ้ย
เออ
ไม่ได้พ่อทำไมพ่อนี่ครับคนที่จับมึงอะยศใหญ่กว่าพ่อกูอีก
<chuckles> เฮ้ย เพื่อนช่วยได้ ช่วยซื้อกับข้าว ซื้ออะไรให้กินไง เออ เลี้ยงข้าวผัด เออ ยังดีนะ ยัง ยังมีน้ำใจ อ้าว
อ่ะเสร็จปุ๊บ
<chuckles>
พอหลังจากแมตช์นั้นมาปุ๊บมันก็เริ่มจะไม่ค่อยขับรถไปเที่ยวแล้วแล้วแล้วพอโตขึ้นมาหน่อยก็เริ่มแบบอันนี้ละ
อืม
มันก็เริ่มแบบช่วยพ่อที่เมื่อก่อนมันเอาแต่เที่ยวอย่างเดียวพอโตขึ้นมาหน่อยมันก็ช่วยแบบ
ครับ
อะไรนะช่วยพ่อมันช่วยที่บ้านมันทำขาขายของมันขายอาหารอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเวลาแบบถ้าเป็นเพื่อนผมไปในกลุ่มผมอะที่ไม่ใช่ผมนะจะเป็นคนอื่นไปปุ๊บ จะไปเรียกมัน ไปเรียกมันปุ๊บแม่มันจะด่าเลยไปเลยไปเลยไปเลยพอแม่เขารู้ไงว่าจะชวนพอมาไอ้พวกนี้มาปุ๊บจะชวน
โอ้โอ้ เออ เออออกออกอีกแล้ว
ลูกไปเที่ยวแล้ว
อืม
เออแม่มันจะด่าเลย แล้วบางทีอ่ะก็คือว่าบางทีมันบ้านมันเขาขายขายอาหารขายพวก อย่างนี้ใช่ป่ะ
อืม
ก็บางทีอ่ะ อ่าเมื่อก่อนตอนแรกผมไม่รู้ไงว่าว่ามันชื่ออะไร แต่เห็นเขาเรียกว่า ตือตือตือใช่ป่ะแล้วคำว่าน้านี่ก็แบบเหมือนน้าผู้ใหญ่อะเขาแบบเหมือนเรียกน้าเหมือนน้าอย่างเงี้ยแบบคน
อืมอืม
ให้เขาก็เลยเรียกน้าตือใช่ป่ะผมก็ไม่รู้เมื่อก่อนผมก็เออพอไปถึงที่ร้านมันปุ๊บบอกน้าตือ
ครับ อืม
ปุ๊บพี่รู้ป่ะทำไมมันกำลังช่วยๆอยู่คนพอผมมันตะโกนเรียกน้าตือปุ๊บคนที่อยู่อ่ะคือมันแล้วก็พ่อมันก็อยู่หันมามองอะไรวะ
เออ เออ
ผมก็เลยไม่รู้พอผมผมมารู้ทีหลังคือแหละอ๋อน้าตือคือพ่อมันพ่อมันชื่อตือ เออแล้วคือว่าเพื่อนเพื่อนคือสมัยก่อนวัยรุ่นอ่ะเขาจะเรียกชื่อพ่อ
อ้าวทำไมเรียกน้า เออ
เออก็นาเหมือนน้าแบบให้เกียรติไงแบบน้าแบบเรียกเพื่อนอ่ะ
อ๋อ
แบบเพื่อนเราคนไหนแบบรวยๆหน่อยมีฐานะหน่อยวันนี้ก็เรียกเสี่ยเรียกน้าอะไรอย่างเงี้ยเรียก
อ๋อ อ๋อ น้าตือ
เออตือตือคือชื่อพ่อมันไม่ได้
อ๋อแต่แต่แต่ แต่ที่ไหน <chuckles> อ้าว
มัน มันชื่อเบิร์ต ผมไม่รู้
ครับ
แล้วเมื่อก่อนคือมันช่วยแล้วแล้วเนี่ยคือมันไปช่วยพ่อมันอยู่ที่ร้านแล้ววันนั้นผมขับไปร้านมันเจอผมก็ตะโกนซะดังเลย
อืม
น้าตือ
เออ
มันหยุดผัดเลยพ่อมันก็หยุดผัดพ่อมาถามอะไรวะ
<chuckles> เออ
อ้าว ผมก็เพิ่งมารู้ทีหลังบอกอ๋อ ตือคือชื่อพ่อมันมันชื่อเบิร์ต แต่ด้วยการเป็นที่วัยรุ่นอ่ะวัยรุ่นมันชอบเรียกชื่อชอบเรียกชื่อพ่อ
เออ
ผมก็ไม่รู้ผมก็เลยโอ้ยชิบ
เออ
ผมก็เลยงานผมก็ไม่รู้ตอนนั้นผมเลยอ๋อ
อืม
ไม่น่าทำไมผมเรียกปุ๊บหยุดทั้งลูกทั้งพ่อเลยพ่อไปเลยถาม
อืม
บางทีผมก็บางทีเพื่อนๆมันไปแซวแซวเรียกเรียกมันเพราะบางทีหน้ามันก็คล้ายๆกับพ่อไปบางทีพ่อมันก็ไม่อยู่มันก็ช่วยพ่อมันก็มาผัดอาหารแทน
อืม อ๋อ
บางทีเรียกถูกเรียกผิดเรียกไปเรียกมาเรียกไปเรียก
ครับ
เรียกพ่อมันบ้างพ่อมันก็หันมามองบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ อือ ๆ ๆ ครับ
จริงๆมันก็เลยคนนี้ก็เลยเลยคนนี้คือชื่อเบิร์ดผมก็เลยไปอ๋อนะอ๋อ
อืม
เรื่องเรื่องของคือน้าตือผมก็เลยอ๋อผมก็ไม่รู้ผมก็แค่ว่ามันชื่อตือ
อ๋ออ๋อ <chuckles> ครับ
ก็เลยนะตือ
เออ ๆ เออ ๆ ครับ
อ่าผมพอพอน้าตือเสร็จปุ๊บใช่พี่แล้วผมก็ขอเล่าอีกคนหนึ่ง
ครับ
ไอ้วีรกรรมคนที่พี่จำได้ไหมคนที่มัน อ่าปล่อยผมทิ้งไว้กลางทางอ่ะตอนที่ผมซื้อรถมา
โอ้จำได้ไอ้ไอ้เพื่อนตัวแสบเลย ที่
เออ
พาขับมารับเสร็จปุ๊บ ส่งถึงบ้านปุ๊บ ปล่อยรถไว้กลางทาง กลางถนนเลยเออ
เออคนนี้ครับ คนนี้เมื่อก่อนตอนวัยรุ่นไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยกลุ่มผมสามคนก็จะมีอีกไอ้นาเตอร์นี่มันสี่คนใช่ป่ะ
ครับ
แต่คนเนี่ยเวลามันจะไปเที่ยวอ่ะเฮ้ยตัวจะไปเที่ยวแป๊บนึงนะ
อืม
คือสมัยก่อนคนเราจะไปเที่ยวอยากให้สาวมองมันจะมี option
อา
ใช่ป่ะพี่ผมก็ผมก็เออแป๊บนึงจะไปเที่ยวแล้วแป๊บนึงเดี๋ยวมันมาหายไม่ถึง
ๆ อะไร เออ
ไปไม่ถึงสิบนาทีอ่ะ
ครับ
กลับมาแล้วปุ๊บมาก็ไปเที่ยวกันโอ้โหผมว่าทำไมมึงพวกมึงใส่ทองเส้นกันโคตรใหญ่เลยวะ
ทอง
เออใส่ทองเส้นเบ้อเร่อเลยเดินเข้าผับไปสาวหมูสาวมองกันเลย
เออ ครับ
เออแล้วก็จะมีเพื่อนอีกคนหนึ่งมันก็มาชอบตีคู่กันมากับไอ้เนี่ยเวลาจะไปไหนปุ๊บจะไปด้วยกันไปเที่ยวผับก็โอ้โห ใส่ทองเส้นใหญ่วะ
อืม
โอ้โหแล้วสาวมองไปจีบสาวที่ไหนก็ติด ผมก็อยู่ทำไมมันมันมีตังค์จังวะเราใส่เส้นเท่าหนวดกุ้งเลยทำไมมึงใส่เส้นใหญ่วะ
เออ
แล้วเมื่อก่อนทองที่เยาวพี่ทองที่ซื้อเยาวราชมันไม่มีตีโป่งพี่มันจะเป็นเส้นแบบตันนะมันไม่ค่อยมีตีโป่ง
อืม ครับ
แสดงว่าเส้นใหญ่นี่ต้องหลายบาทแน่เลยผมก็คิดในใจ
เออ ๆ
ไอ้เราก็ไปเที่ยวทุกวันทุกวันจนมาวันหนึ่งผมไปเที่ยวออกมาเสร็จ
อืม
ผับ แล้วก็มามาพอมามาพอเลิกผับมามันก็มานั่งกินข้าวต่อ
ครับ
พอมากินข้าวเสร็จปุ๊บพี่มากินข้าวเสร็จปุ๊บจะขึ้นรถมันรู้ประมาณอะไรมันถอดทองทิ้งถังขยะ
อ้าว ทองอะนะ
เออ
เฮ้ย
จนผมเลยถามเพื่อนผมคนหนึ่งที่ที่บอก ที่บอกเป็นบวชเป็นพระที่ผมพาไปไปขับรถอ่ะ
เออ
มันบอกว่าอะไร
ว่า
โอ้ย อะไรเส้นละร้อยเองเนี่ยไปซื้อสำเพ็งตอนสำเพ็งเนี่ย
<chuckles>
เพราะพวกผมบ้านบ้านผมบ้านพวกผมอยู่แถวเยาวราชไงพี่ เวลาจะไปเที่ยวที่นึงบอกแป๊บนึงแป๊บนึงเมื่อกี้
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เออ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะมันบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาจะไปเที่ยวปุ๊บแป๊บนึงนะ
ครับ อืม อืมครับ
ขี่เพราะบ้านผมอยู่แถวเยาวราชมันขี่ไปสำเพ็งไม่ถึงห้านาทีอ่ะขี่ปุ๊บปะ ผมว่าอ๋อมึงใส่เส้นอะไรเส้นละร้อยไปสองคนซื้อซื้อสองเส้นตกเส้นละแปดสิบบาทมันใส่เที่ยวปั๊บปุ๊บมันก็บอกคุ้มแล้วมันก็ถอดทิ้งเลยผมก็
โอ้ ครับ อืม
ตอนแรกผมก็โอ้โหทำไมมึงทำทำไมมึงรวยจังวะ
โอ้ เออ
เห็นใส่ทองแล้วมันมันก็กลางวันมึงก็ไม่ใส่นะแต่เวลาจะไปเที่ยวโอ้โหใส่อวดออปชั่นกัน
อืมกลางคืนมันกลางคืนมันมองไม่ค่อยเห็นไงเออ
เออผมจนวันหนึ่งผมเห็นไปไปอยู่ด้วยกันเออกินข้าวเสร็จป่ะเฮ้ยมึงทิ้งทองเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อใหม่
อืม ครับ
โอ้ผมก็เลยอ๋อที่ทองที่สรุปที่มึงใส่นี่คือของปลอม
เออ
เออ สรุป
อืม
แต่ แต่ทองปลอมนี่ก็พาให้มันขอเบอร์สาวได้เยอะเหมือนกันพี่
โอ้โหอ้าวเฟอร์นิเจอร์ดีอ่ะเออ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนทิ้งทำไมเอาทำไมไม่เอาไปเก็บไปใช้รอบหน้า
ผมบอกว่า มันลอก
อ๋อ <laughs> คืนเดียวลอกเลย
มันลอกเออก็พี่ มันจะมีทองทองทองมันจะมีหลายเกรดไงถ้าทองแบบแปดสิบบาทร้อยนึงแต่ถ้า
อ๋อ โหอันนี้คือ พ่นสีด้วยเนี่ยเออครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นสำเพ็งเป็นซื้อสำเพ็งแต่ถ้าทองแบบที่แบบ
เออเปรียบเทียบเปรียบเทียบ
เหมือนเหมือนของจริงอ่ะต้องไปซื้อสะพานหันอย่างเงี้ยมัน
อืม อืมอืม
มันไม่ค่อยใส่กันมันใส่แค่หัวออปชั่นแบบกูคืนนี้กูเที่ยวโดนเหงื่อกู
โอ้ เออ โอ้
ขอเบอร์หญิงได้พรุ่งนี้กูโดนทิ้งไปแล้ว
ครับ อืมดีไม่โดน
เออผมก็เลย
ดีไม่โดนจี้นะดีไม่โดนจี้
ก็ไปไปผมก็เลยโอ้ทำไมพวกมึงใส่ต้องใส่เสื้อแบบใส่เสื้อยืดโชว์ทองโหทำไมมึงใส่เสื้อกันอย่างยังวะเนี่ยผมก็คิดในใจ
อืม ครับ
ที่จะได้อ๋อ
น้องปอม
พอเที่ยวเสร็จปุ๊บทิ้งบอกว่าเดี๋ยวมันลอกเดี๋ยวเขารู้
อืม <laughs>
ต้องรีบทิ้งก่อนเดี๋ยวมันสิ้นผมว่าอ๋อ นี่คือทองปลอมผมก็เลยหลังจากนั้นผมก็เลยลองถามว่าไป ลองถามว่าไปซื้อร้านไหนร้านไหนอะไรอย่างนี้อย่างนี้
อืมอืมอืมครับเออเอา
อ่าพอตอนนั้นเรารู้รู้หลักรู้แหล่งแล้ว
รู้หลักรู้หลัก
ไอ้เราเมื่อก่อนรู้หลักรู้แหล่งที่ว่าซื้อมาปุ๊บ
เออ
เวลาผมไปเมื่อก่อนผมป้าที่บ้านผมซื้อทองให้ผมอย่างเงี้ยเวลาผมไม่มีตังค์เงี้ย
อืม เฮ้ย
บาทหนึ่งผมก็จะไปขายไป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 ขายทิ้งปุ๊บก่อนจะไปขายผมไปแถวที่ร้านมันบอกเนี่ยไปเทียบลายก่อนดูดูดู
เออ หาลายก่อนเออเออเออ
เออเอาเหมือนปุ๊บพอเจอลายปุ๊บผมซื้อปุ๊บผมเอาทองไปขาย
เออ โอ้โหแสบ
พอไปขายเสร็จปุ๊บที่บ้านเขาก็จะมองมาเฮ้ยทำไมทองมึงสีเป็น ซีดๆวะฮะทำไมทองมึงสีซีดๆวะไหนดู ที่บ้าน พอพอป้าผมซื้อให้เขามองผิดเปล่าสายตาไม่ดีเปล่าทองมันซีดๆต่อไม่ซีดนะ
อืมอืม
ไอ้ ไอ้นี่เปล่าเป็นที่แสงหรือเปล่า
เออ
พอเขาทักปุ๊บใช่ป่ะพอตกไอ้นี่ละ
อืม
ไอ้พอตกเช้าปุ๊บผมไปแล้วไป turn แล้วเดี๋ยวเขาเขาพอเขาจับได้แล้วต้องไป turn เพราะว่าเขาเวลาเขาเอาเส้นเก่าไปแล้วไปเปลี่ยนเส้นใหม่เสียแค่ห้าสิบบาท
อ๋อเหรอ เออเอา
ใช่ ผมก็ทำอย่างเงี้ย
ครับโอ้โหมืออาชีพอืมอืม
ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆทำอย่างนี้ไปเรื่อย เออทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ปุ๊บพอสุดท้ายท้ายสุดปุ๊บ ก็เลยบอกว่า ทองขายทิ้งไปแล้วนะ
อืม
ก็ พอนานๆทีเขาก็ซื้อให้ใหม่พอซื้อให้ใหม่ปุ๊บพอเราไปบิดตังค์ผมก็ไปทำอย่างนี้ต่อ
ทำเหมือนเดิม
เออทำเหมือนเดิมต่อ
โอ้โอ้โอ้
หลังๆพบพอพอเรารู้หลักแล้วเรารู้หลักปุ๊บแล้วก็ จากไปซื้องี้ก็ไปซื้อที่สะพานหันไปซื้อแบบห้าไมครอนสิบไมครอนมันสีเหมือนของจริงแล้วมันก็ไม่ลอกด้วย
อืม อืม
ใส่ได้นานเลยใส่ให้เขาดูชื่นเออดูให้เขาชื่นใจโอ้ยนี่มึงเก็บทองอยู่อ่ะเดี๋ยวซื้อให้ใหม่อีกเส้นหนึ่งอ่าแล้ว
เกรดดีหน่อย เออ
ลาปากเลย
ครับ โอ้โหเตเอ้ย ครับแล้ว
เรื่องก็มีประมาณเนี่ยพี่วันนี้
เดี๋ยวก่อนแล้วทุกวันนี้ทุกวันนี้กับแฟนนี่ทำแบบนี้ป่ะ
โอ้ไม่ทำแล้วพี่โตแล้วสมัยนั้นตอนเด็กๆพี่
เมื่อกี้เมื่อกี้ได้ยินเสียงหัวเราะแทรกเข้ามาเลยคือคือแฟนนั่งฟังอยู่ข้างๆป่ะ
ครับ
นั่นไงเออวีรกรรมคือ ไม่มีต้องบอกก่อนต้องบอกก่อนนะว่าเป็นเป็นเป็น คือมันไม่ดีนะ คือมันเป็นการลักเล็กขโมยน้อยกันก่อนนะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องเอ่อไปขโมยเออไปขโมยตังค์เด็กๆอ่ะมันไม่มีงานทำไม่มีตังค์แล้วก็สิ่งที่อยากจะได้
ใช่เหรอ ขโมยเป่าฮือ มัน มันไม่ขโมยตังค์พี่มันถือมันไม่ขโมยตังค์อะมันมันเหมาะถ้าขโมยตังค์มันดูไม่ดีเกินไปมัน
มัน โอ้โหเหมือนกัน
<laughs> นี่ขโมยวัตถุดิบ
คือเนี่ยเป็นการที่เรียกว่าไม่คิดคือแค่เอา เอาของมาขายเอาเงินมาเพื่อที่จะไปเที่ยวกันแค่นั้นเองอยากจะให้เพื่อนอวดเพื่อนอยากให้เพื่อนดูว่าโอ้โหมึงโคตรเก่งเลยว่ะมึงเลี้ยงเพื่อนได้มีแค่นั้นเองแต่ไม่รู้ผลที่ตามกลับมานี่เป็นยังไงนะเออแล้วก็สิ่งที่คุณเต้ทำโดยสมัยก่อนพ่อแม่ซื้อทองให้แล้วก็เอาไปเปลี่ยนเอาทองปลอมมาใส่หลอกไปจำนำอันนี้ก็ไม่ดีนะเพราะว่าอย่าลืมนะครับคำว่าคำว่าเด็กเลี้ยงแกะเนี่ยมันยังมีอยู่มันยังใช้ได้ทุกวันนี้นะ นะครับ
ครับ
ผมอยากจะบอกว่าพ่อแม่ของเราเนี่ยบางทีจับผิดได้ครั้งหนึ่งสองครั้งเนี่ย มันก็บางครั้งเขาก็ให้อภัยก็คือยังไงก็คือลูกอ่ะ แต่อย่าเอาคำว่าเด็กเลี้ยงแกะไปใช้กับเมียอย่าเอาไม่ใช่กับแฟนนะ
ใช่ครับ
ชี้ผายเลยจะบอกให้ครั้งเดียวคือมึงจบ มึงจบเลยนะ
<laughs>
มึงจบเลยมึงมึงตุกตาบาปอยู่ที่หน้าผากเลยว่ามึงทำอย่างเงี้ยเรียบร้อยเลยนะเออแล้วจะกลายเป็นอะไรที่แบบว่ามึงจะไม่ได้สิ่งนั้นอีกต่อไปอ่ะ เออ จริงนะคุณเต้อย่าไปทำอย่างนี้กับกับคนรักหรือว่าแฟนเรานะ
ครับ
ชิบหาย
ครับ ผมคิดคิดอยู่แหละพี่
<laughs> เออเออ
ว่าว่าว่าไปซื้อมาแล้วก็บอกว่า happy birthday ซื้อเอาให้นะ
เออ ครับ
อย่างเงี้ย
เออ
ซื้อให้นะแบบมีถุงทองให้ตีตาร้านค้าให้อะไรอย่างเงี้ยพอมันไปขายปุ๊บเพิ่งมาแตกความแตกขายเงี้ยน่าจะดีเหมือนกันนะ
เออเออ ครับ เออ
หลอกให้ดีใจเลย
ทองปลอมใช่ไหม
ใช่
เอาขอบคุณคุณเต้มากๆนะกับวีรกรรมต่างๆของคุณเต้ที่เอามาเล่าให้พวกเราฟังนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าเรื่องเนี้ยมันอาจจะฟังดูอาจจะไม่ได้มีอะไรแต่ผมเชื่อว่ามันมีสิ่งดีๆที่อยู่ในเรื่องนี้นั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นการลักเล็กขโมยน้อยการโกหกต่างๆหรือการกระทำแบบนี้ขอให้มันผ่านไปแล้วก็ไม่ทำอ่าไม่กลับไปทำมันอีกแล้วก็ถ้ามีลูกหลานก็สอนว่าเนี่ยสิ่งแบบนี้ไม่ดีนะอย่าไปทำนะ
ครับผม
นะครับเออขอบคุณคุณเต้อีกครั้งนะ
ครับผม ครับ ครับผม
ครับสวัสดีครับคุณเต้
ครับครับสวัสดีครับ